นั่นคือเตตยาเพราะนางรู้ดีอยู่แล้วว่า มินทรานั้นคือสายเลือดโดยแท้ของนาง แต่ผู้ที่ไม่รู้ นั่นคือ ลามินทร
อีมินทรา มึงคิดว่าจะหนีรอดเลยนะ วันนี้ มึงกับกูมาสาสางกัน จะตัดหัวมึงเอาไปให้พ่อมึง
ได้เลย ตายสุดที่แล้วพ่อ โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยช่วยด้วย ช่วยด้วย
ไม่ใคร
ข้ารับใช้ของมหาราชาผู้ยิ่ง จะไปเก็บควายพวกเจ้าเอง
สุนัขรับใช้ ไป
และบัดนี้มินทรานั้น ได้ถูกทหารของมังมหาราชา ไล่ฟันจนได้รับบาดเจ็บ
โอ้ ช่วยข้าด้วย ข้าเจ็บไม่ได้ โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวยายจะช่วยนะ
โอ้ ช่วยข้าด้วยนะยาย ข้าเจ็บเหลือเกิน ข้าถูกชาวเปโตร รุมทำร้าย ข้าหลงกลพวกมัน ข้าชอบผู้หญิงอยู่คนหนึ่ง ต้องการอยากจะขอแต่งงาน แต่เขากลับหลอกลวงข้า เขาหมายที่จะเอาชีวิตข้า ข้าต้องขอบใจยายมาก
ไม่เป็นไรหรอกลูก
ที่ยายได้สมานบาดแผลไว้ให้
ทำใจให้สบาย บาดแผลน่ะก็พอรักษาได้ พักอยู่ในกระท่อมของยายก่อน ไว้หายดีแล้วค่อยกลับไปนะลูกนะ
ยาย ในกลางป่าใหญ่แบบนี้ กระต๊อบกูบุมาพัง ยายก็แก่มากแล้ว ทำไมยายถึงได้มาอยู่คนเดียวแบบนี้ มันเกิดอะไรขึ้นกับยายหรือเปล่า ดูหน้าตายายหมองเศร้า
ยายก็มีลูกหลาน แต่ว่าก็พลัดพรากจากกันไป
โอ้
สมัยก่อนนี้น่ะ ยายไม่ได้ลำบากอย่างนี้ ยายอยู่ในเมือง แล้วก็ ยายเนี่ยไม่ใช่สามัญชนธรรมดา ยายเป็นถึงองค์หญิงเชียวนะ
ยายเป็นองค์หญิง
มันเกิดศึกสงคราม คนเลวมันยกกองทัพมา มันหมายที่จะมาแย่งผู้หญิงในเมืองของยาย
เดี๋ยวนะยาย แสดงว่าชีวิตยายที่ตกระกำลำบากแบบนี้ก็เพราะว่ามีคนทำร้าย
ใช่
ยายเล่าให้ข้าฟัง ถ้าหากว่าข้า ช่วยได้ ข้าจะแก้แค้นให้กับยายนะเพราะยายช่วยชีวิตข้าเอาไว้
จริง
จริงครับยาย
ยายขอบใจที่เจ้าเนี่ย เป็นเดือดเป็นร้อนแทนยาย เจ้าช่างเป็นคนดี เห็นยายลำบากแค่นี้เจ้าไม่คิดจะตอบแทนบุญคุณไปฆ่ามันนะลูกนะ ไอ้คนที่มันทำร้ายยายลูกต้องไปนะสัญญานะลูกนะ
ข้าสัญญา
ไอ้คนคนนั้นมันเป็นจอมกษัตริย์มันชื่อว่ามหาราชา มันเลวมาก ทำศึกสงครามเผาบ้านเผา
คนนั้นชื่อมหาราชา เขาต้องขอโทษยายด้วยนะ เขาคงจะแก้แค้นให้กับยายไม่ได้ เพราะว่า ข้าให้นามว่าราชบุตรมินทา เป็นลูกคนเดียว ของเสด็จพ่อมหาราชา
จริงไหมโอ้ย สายเลือด คนเลว นึกไม่ถึงเลย ข้าอุตส่าห์ช่วยเหลือเจ้าเพราะคิดว่าเป็นคนดี ที่แท้ก็เป็นสายเลือดในมหาราชา ไอ้โจรที่ปล้นแผ่นดิน ทำลายทุกสิ่งทุกอย่าง ทำให้ข้าต้องสูญสิ้น บ้านแตกสลายขาด ผัวต้องพัดเมีย พ่อต้องพัดลูก ก็เพราะไอ้มหาราชา
หยุด
ไอ้คนชั่วๆ
หยุดเดี๋ยวนี้ยาย
พ่อมันชั่วยังไง
จะด่าแต่ว่าฉันฉันไม่ว่า
ลูกมันก็ต้องเลวอย่างนั้น
อย่าด่าพ่อฉัน
ออกไปจากบ้านกูเดี๋ยวนี้
หยุด ฉันบอกให้หยุด ไม่หยุดใช่ไหม ถ้าไม่ติดว่า มึงช่วยเหลือชีวิตกูไว้ กูจะหยิบพระแสงนั้นปิดชีวิตมึง แต่พอมึงช่วยไว้ไง ช่วยชีวิตกูไว้ กูเลยทำมึงไม่ลง เพราะฉะนั้น หยุดวาจาถอยๆหยุดวาจาดูหมิ่น ข้าจะทิ้ง สภาพแก่ๆของมึงเอาไว้ณกลางป่าใหญ่แห่งนี้ กูเชื่อว่าอีกไม่นาน มึงคงจะไม่มีชีวิตรอด ข้าลาก่อนแล้วกัน ชาตินี้ อย่าได้พบได้เจอกับมึงอีกเลย อีแก่
ใบหน้า ช่างเหมือนเลตยา ดวงตาเหมือนลามินทร มันไม่น่าจะเป็นไปได้ ไม่น่าเชื่อจริงๆ
อีแก่ เมื่อกี้มึงเอ่ยชื่อใครมา บอกมาดิ
เลตยาและลามินทร เป็นราชโอรสของข้ายังไงล่ะ
แสดงว่า มึงคือแม่ของรามินทร ใช่ ใช่ เพราะว่ารามินทรมันทำร้ายแม่กูเพราะฉะนั้นมึงตาย กูขอทำร่างให้วิญญาณมึงขอหัวทุกคน
ด้วยความ อำมหิตของมินทรา บัดนี้ ได้ตัดหัว องค์สมเด็จพระพันปีเพื่อเป็นการแก้แค้น
สิ่งที่กูจะแก้แค้นมึงได้ที่มึงลงทำร้ายกูรันทอนตอนนี้ หัวของแม่มึงจะอยู่ที่กู กูจะไม่ฝากมึง หวังว่าของที่นี้คงภูมิใจ
ท่านผู้ชมครับ เราขอย้อนกล่าวกลับไปที่หมู่บ้านเลตวัน
จะจับได้แล้ว เรตยา
เชิญ
จะเป็นบ้าอะไร ช่วยเหลือมันไว้ทำไม
ฉันแค่ไม่อยากให้มีการตายเกิดขึ้นอีก
แต่พ่อมัน ทำให้ครอบครัวของเราต้องเป็นแบบนี้
เอาละเอาละเอาละท่าน
ใจเย็นๆ
ข้าคิดว่า คนอย่างเจ้ามินทราเมื่อมันรอดกลับไป มันต้องย้อนรอยถอยหลังกลับมาแน่
นี่อย่ากำลังตามไปอยู่
ไอ้มินทรา
ใจเย็น ไม่ต้องตกใจ
จะกลับมาทำไมอ่ะ
วันนี้เข้ามาดี เข้ามาเป็นมิตรกับทุกคน
ไม่มึงไม่เป็นมิตรกับใครแน่นอน
หน้ามึงหรือหน้ากู
นี่
หุบปาก
หน้ากูจะเป็นมิตรที่สุดแล้ว
มิจฉาชีพไปเลย
ปุบปากไปเบาหวาน
นี่มึงกล้าว่าหัวหน้า
หยุดที่นี้มาเลย
ท่านกับข้าควรไปหาหมอนะ
ใช่
วันนี้ที่ข้ามาเขาไม่ต้องการที่จะฆ่าใคร ข้านำของขวัญมาฝากเจ้ารามินทร หวังว่าของชิ้นนี้ ถ้าเจ้าได้เห็นแล้ว เจ้าคงจะภูมิใจ รับเอาไว้
อ๋อ พวกระเบิดแล้วเหรอ
แค่เอื้อมมือรับยังเอื้อมไม่ถึงเลย มึงโยนเบาหรือเปล่า
โยนเบามาโทษเขาโยนเบาเอง
กูจะลองเชามึงไง
พ่อลองเชา
เปิดดูนะเว้ย
เชาแปลว่าอะไรไม่รู้
เดี๋ยว
ไม่รู้
เชาก็แปลว่าปัญญาไงวะ
โอ้โห
มาต่อโทษ
ไป
นี่ท่านพ่อบ้าน อาบน้ำหรือเปล่าเนี่ย
เอาแย่ข้าแย่
ทำไม
ข้าอาบแล้ว
เห็นอะไรอ่ะ
เหม็นคาว
ใครตอบหรือเปล่า เนติยา
ที่เผลอตดไม่รู้ตัว
มันไม่ใช่กลิ่นตดนะ
เอา นี่นุ่งแพมเพิร์สอยู่หรือเปล่าเนี่ย
กลิ่นอะไรแหละแถวๆเนี้ย
กลิ่นมันมาจากของขวัญเนี่ย
แม่
สิ่งที่พระองค์เห็นนั่นคือศีรษะขององค์สมเด็จพระพันปี
เอาไปครับทุกคน เอาไปครับทุกคนครับ
เมื่อรามิทองรู้ว่ามินทราได้ตัดศีรษะขององค์สมเด็จพระพันปี อะไรจะเกิดขึ้นต่อจากนี้ไปครับท่านผู้ชม
ข้าเชื่อว่าอีกไม่นานเรามินทราจะต้องตามเข้ามาแน่
เราไปทอง ไอ้ใจหมา
ทำไม
คนแก่ไม่มีทางสู้ หนำซ้ำเป็นผู้หญิง มึงฆ่าในลงคอ มึงตัดหัวแม่กู วันนี้กูจะตัดหัวมึง ไอ้คนเลว
ฆ่ากูไม่ได้
ผมฆ่ามึงได้
ผมมันไม่โง่
ผมไม่มีดาบ
ไม่เอาดาบ
ผมไม่มีดาบ
ไม่มีทางหนีแล้ว
ตามไป
ฟังแม่นะมินทรา
เดี๋ยว
ที่เราหนีไปจากที่นี่
ทำไม
ทุกคนก็จะฆ่าลูก รักใคร รักแม่เท่าแม่รัก ผูกสมบัติ รักมั่น สัมพันธ์หมาย ห่วงในลูกเท่าห่วง ดังดวงใจ ที่แม่ให้ เจ้าอยู่ ในทุกครา ยามลูกคืน แม่คง ตรมหลายเท่า ยามลูกเศร้า แม่โศก วิยงกว่า ยามลูกหาย แม่ห่วง ดังดวงตา ยามลูกมา แม่หมด ลัดห่วงใย มินทราเจ้าคือลูกของแม่
แม่ แม่เชื่อแล้ว
เรตยา
แม่เชื่อแล้ว
เรตยา
มินทรา
แม่
เราต้องหนีไป
แม่ แม่จะปลอดภัยนะแม่จะยอมแม่
เจ้าอีกแล้ว
ท่านช้าก่อน
สองครั้งสองคราว ทำไมต้องปกป้องมัน จะบอกนะเรตยา ว่าเจ้าพิศวาสในตัวของลูกศัตรูไอ้มินทรา
ที่ฉันปกป้องมินทรา ก็เพราะเขาเป็นสายเลือดของเสด็จพี่
ไม่จริง
ฉันบอกความจริงฉันไม่ได้โกหก
สายเลือดของข้า ไม่ลำยอมต่ำช้าแค่นี้
ก่อนที่บ้านหลวงแตก หม่อมฉัน ได้สักอักษรพอไว้ที่ฝ่ามือ เขาเป็นลูกชายของหม่อมฉัน อีกคนหนึ่งอักษรงอ จนป่านนี้แล้วยังตามหาไม่พบ
เออ สิบปีก่อน ข้าพเจ้าเดินทางไปกลางป่า พบเด็กคนหนึ่ง ที่ฝ่ามือสักอักษรนอ ไม่ทราบว่า สุรินยอเด็กผู้นี้ ใช่ลูกของท่านหรือเปล่า
ลูกแม่ เห็นไหม อักษรนอที่ฝ่ามือ มินทราก็มีอักษรพอที่ฝ่ามือเช่นเดียวกันผมฉันไม่ได้โกหก
ท่านพ่อบ้าน
ข้ามีแต่ลูกสาว
เป็นความจริง
ข้าไม่เคยมีลูกชาย
หากแม้เจ้าหนุ่มที่ชื่อว่าสุรินยอเป็นลูก คือสายเลือดของเราสองคน ข้าพอจะเชื่อ เพราะว่าหน้าตาของมันคล้ายกับข้า
นั่น ยังไม่ลืมไว้มาวงหล่อ
และยังมีจิตใจที่อ่อนโยนเช่นข้า
นะ
เป็นไปได้
ไม่หยาบคายแข็งกระด้างเช่นไอ้มินทรา
ถูกต้อง
ไอ้มินทรามันฆ่าแม่ข้า
ท่านพี่
วันนี้ ข้าต้องตัดหัวมัน
ท่านพี่อย่าพาลูกนะ
ถึงแม้พระองค์จะรู้ความจริงแล้วว่ามินทรานั้นคือสายเลือดของพระองค์ แต่การที่มินทรานั้น ได้ตัดหัวองค์สมเด็จพระพันปีนั่นคือสิ่งที่รามินทรนั้นยอมไม่ได้
วันนี้ไม่มีใครช่วยมึงได้มินทรา จับดาบเข้ามา สู้จนกูเหนื่อยแล้ว ฆ่าแม่ ตากับมึง
หมดเวลาทำการแสดงครับ
วันพรุ่งนี้นะครับทำการแสดงสี่คืนนะครับ